อ่ะสวัสดีครับก็อยู่กับผม Plern Zone ครับอยู่กันในเกม Pokemon PVP นะครับสำหรับคลิปนี้นะผมจะพาทุกคนมาดูในส่วนของอ่าระบบชิปกันนะฮะว่าชิปแต่ละอย่างเนี่ยนะครับ มันทำอะไรได้บ้าง แล้วก็โปเกมอนสายไหนเนี่ย มันต้องใช้ชิปแบบไหนนะเดี๋ยวเรามาติดตามได้ในคลิปนี้ครับ ก่อนจะเริ่มคลิปรบกวนฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ สำหรับใครที่ติดตามเกมนี้นะชมผ่านส่วนของ playlist ได้เลยนะครับอยู่ที่ใต้คลิปนะแล้วก็ ติดตามข่าวสารนะครับต่างๆได้ผ่านแฟนเพจของ Pokemon PVP เพราะว่า อ่าเขามีกิจกรรมให้เราทำทุกวันเพื่อที่จะได้ อ่าเหรียญ coin ฟรีด้วย แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆให้เราเล่นมากมาย นะครับโปรโมชั่นเพียบนะครับผมอ่ะ ก็โปเกมอนนะครับ PVP นะครับ เวอร์ชั่นภาษาไทยอัปเดตแบบจัดเต็มนะฮะ เดี๋ยววันสองวันนี้ครับก็จะมี โปเกมอนใหม่นะฮะก็ถือว่า น่าจะเป็น patch แรกของไทยเลยนะที่ที่มีตรงนี้เข้ามานะครับ ตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาพูดกันเรื่องชิปแล้วกันวันก่อนเราพูดเรื่อง rune ไป นะสำหรับชิปของโปเกมอนเนี่ยนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ปลดล็อกนะครับตอนตัวละครเราเลเวลแปดสิบนะฮะถึงจะปลดล็อกนะ ในส่วนของชิปเนี่ยนะครับหน้าตาเป็นยังไงครับหน้าตาแบบนี้เลย นี่ครับแบบนี้มันจะโปเกมอนหนึ่งตัวนะครับสามารถใส่ชิปได้ หกอันนะครับซึ่ง เงื่อนไขนะครับในการใส่ชิปเนี่ย ก็จะต้องใส่ สอง กับ สี่ นะครับ ถึงจะเขาเรียกนะ ถึงจะ มีคุณสมบัตินะครับ ที่แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วก็ให้ค่าพลังค่อนข้างดี อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดกันถึงค่า status นิดนึง ในส่วนของชิปหนึ่งชิ้นเนี่ยนะครับมันก็จะแบ่งเป็น สาม ส่วนนะครับ ส่วนที่หนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นด้านบนนะก็จะเป็น status พื้นฐาน นะครับ ก็จะมีอย่างเงี้ยอย่างเช่น เอส พี กับโจมตีอะไรเงี้ย ส่วนตรงกลางนะครับที่มันมีลูกเส้นประกั้นเนาะ ตรงกลางเนี่ยนะครับมันจะเป็น buff เสริมนะครับ buff เสริม ส่วนอันสุดท้ายนะครับ มันจะเป็น buff พิเศษนะครับกรณีสมมุติ นะครับตัวละครเราใส่ สมมุติผมใส่ Lone Wolf เนี่ยนะครับสองชิ้นนะครับเนี่ยมันจะมีสถานะพิเศษเพิ่มเข้ามา หรือใส่สี่ชิ้นจะเพิ่มเข้ามานะครับถ้าสมมตินะฮะในการใส่เนี่ยเราต้องใส่ขั้นต่ำคือสองชิ้น ชิ้นเดียวกันนะครับสองชิ้นนะฮะชื่อเดียวกันสองชิ้น ก็จะมีเอฟเฟกต์พิเศษเพิ่มเข้ามา แต่ถ้าเราใส่ทั้งหมดหกชิ้นเลยนะครับ อย่างเงี้ยถ้าเราใส่ทั้งหมดหกชิ้นเลยนะครับ มันจะได้ status ทั้งหมด เลยอย่างเงี้ยอย่างเคสเนี่ยผมใส่ อ่ะเดี๋ยวอธิบายก่อน ขั้นต่ำนะสองชิ้นนะจำให้ดีนะครับ แล้วก็จะมีเซตสี่ชิ้นด้วย อย่างคลิปนี้เนี่ยผมใส่ อ่า Fire Dance เนี่ยนะครับสี่ชิ้น ผมจะได้รับ buff นะฮะสองชิ้นและสี่ชิ้นพร้อมกันไปเลย แล้วก็อย่างเงี้ยผมใส่ Lone Wolf ก็จะมี buff อยู่สองชิ้น เพราะนั้นเราก็เลือกใส่เอานะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเขาจะใส่กันแบบสองกับสี่ อยู่ที่ว่าเราใช้แบบไหนกันแน่ นะครับตรงนี้ อ่ะโอเค ก็วิธีหาชิปง่ายๆก็คือ มาสุ่มตรงนี้ทุกวันนะครับ ก็มีสุ่มฟรีทุกวันอยู่แล้ว พอสุ่มเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ด้านซ้ายกับด้านขวาจะต่างกันนะครับ ด้านขวาเนี่ยที่ใช้เพชรเนี่ยมันจะมีโอกาสได้ อ่าในส่วนของตรงนี้ด้วยเห็นปะ อ่าเป็นชิปคุณภาพสีแดงนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบใช้อ่าธรรมดากด จะได้เต็มที่ก็อย่างมากนะครับ สีทองสีเหลือง อะไรประมาณนี้จำนวนในการกดแต่ละครั้งนะครับ ก็จะมี ให้เราด้วยนะครับ อ่าเป็นการันตีเนาะม่วง แล้วก็สีทองนะครับ ส่วนสีแดงเนี่ย ก็หาได้จากการกดเพชรด้านขวา นะครับ อ่ะต่อมา ก็จะพาไปดูนะฮะสำหรับ ชิปเนี่ยนะครับ มันมีหลายประเภทมากๆ มีทั้งหมด เก้า ชนิดนะฮะ ก็เริ่มกันที่อันแรกนะครับ ช่องแรกเลยที่ผมติ๊กเครื่องหมายถูกเนี่ยก็คือ อ่า Fire Dance Fire Dance เนี่ยนะครับ ก็จะเหมาะสำหรับ โปเกมอนสายประเภท โจมตี ดี พี เอส นะฮะ ความสามารถของมันเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราใส่ สอง ชิ้นเนี่ย จะเพิ่มพลังโจมตีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกายภาพ หรือเป็น สายเวทนะครับ จะเพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ต้องใส่ สอง ชิ้นก่อนนะ แต่ถ้าเราใส่ Fire Dance สี่ ชิ้นเนี่ย มันจะให้เอฟเฟกต์พิเศษดังนี้นะครับ หากการโจมตีของศัตรูถูกบล็อกนะฮะ ใน turn ถัดไปนะครับ จะได้รับ critical แล้วก็ crit damage จะลดลง สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีเหมือนกัน นะครับ ส่วนอันที่สองนะฮะ จะเป็น Flockthorn นะฮะ อย่าง Flockthorn เนี่ยนะครับ ก็ถ้าใส่ สอง ชิ้นเนี่ย นะครับ มันจะเพิ่มพลังโจมตี เก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันทั้งสองสายเลย แล้วก็ถ้าเราใส่ สี่ ชิ้นนะครับ ทุกๆ หนึ่ง เอส พี ที่เราสูญเสียนะครับ จะแปรผันเป็น damage buff เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมครับ อันที่สามนะครับ จะเป็น Lone Wolf นะฮะ Lone Wolf เนี่ยนะครับ ก็อ่ะผมลืมบอกไป Flockthorn เนี่ยเหมาะสำหรับสายโจมตีเนาะ Lone Wolf ก็เหมาะสำหรับสายโจมตีเช่นกันนะครับ ความสามารถของมันก็คือ ถ้าเราใส่ สอง ชิ้นนะครับ จะเพิ่มพลังโจมตี เก้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองสาย แล้วก็นี่ความสามารถเด็ดๆของมันก็คือนี่ครับ สี่ ชิ้นนะ เมื่อโจมตีเป้าหมายที่มีเลือดนะครับ เอส พี สูงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ความรุนแรงจะเพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าแรงมากนะ ตรงนี้อ่ะก็ง่ายๆเลย สาม ชิ้นนี้ก็เหมาะสำหรับ สายโจมตีนั่นเองนะฮะ ต่อมาครับ อ่า โปเกมอนสายแท้งบ้างดีกว่านะครับ เริ่มกันที่ ชิปนี้เลยนะครับ เป็น Tortoise Shell นะฮะ Tortoise Shell ครับ ใส่ สอง ชิ้นนะครับ จะเพิ่มในส่วนของ เอส พี สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ถ้าใส่ สี่ ชิ้นด้วยนะครับ ก็จะได้รับความเสียหายจาก skill นะครับ เมื่อรับความเสียหายจาก skill เนาะ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สะท้อนความเสียหายไป ยี่สิบห้า นะครับ ถือว่าดีนะ เออ สมมุติเราโดน damage มาล้านหนึ่ง สมมุติ สมมุตินะ สมมุติโดนมาล้านหนึ่ง สะท้อนกลับได้ สองแสนห้า เลยนะ อันนี้ถือว่าตั้งรับแล้วสะท้อนกลับนะฮะ ถัดไปนะครับ สายแท้งเหมือนกันนะครับ จะเป็น อ่า Fresh Shield ตัวนี้ ก็ สอง ชิ้นให้เลือด สิบสองเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ถ้าใส่ สี่ ชิ้นนะครับ หลังใช้ skill ถ้าไม่ตาย จะได้รับโล่นะครับ เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก max สูงสุดนะครับ ก็คือทำให้ถึกขึ้นนั่นเองนะฮะ ต่อมานะต่อมานะ ก็เป็นสายแท้งเหมือนกันนะครับ จะเป็น Snake Soul Snake Soul ครับ สอง ชิ้นนะฮะ จะได้เลือด สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราใส่ สี่ ชิ้นใช่ไหมครับ หาก เอส พี นะครับของตัวเองมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะได้รับ damage นะครับ อ่า เบาลงเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าดีมากๆนะครับ ก็คือง่ายๆเลยถ้า อ่า ต้นเกมนะครับ เราจะถึกมากๆตัวนี้นะครับ Snake Soul นะ ก็สามอันแรกนะครับ จะเหมาะสำหรับ อ่า สายโจมตี สามอันถัดมาก็จะเป็นสายแท้งนะ ต่อมานะครับ เราไปดู Psychic กันบ้างนะครับ สำหรับ Psychic เนี่ย ก็จะเป็น อ่า เหมาะสำหรับโปเกมอนที่เป็นแบบกึ่งๆ สายผสมหน่อยนะครับ ก็เช่นนะฮะ พวกการ์ดอน พวกไคโอกาอะไรประมาณนี้ที่มันมีทั้งการโจมตีด้วย การป้องกันด้วยนะครับ ก็แนะนำให้ใช้เป็น Psychic ใส่ สอง ชิ้นเนี่ย เขาจะเพิ่ม เอส พี เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็โจมตี หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเราใส่ สี่ ชิ้นนะครับ นะครับ อ่า เมื่อใช้ skill ท่าไม้ตายนะครับ มีโอกาส แปดเปอร์เซ็นต์ ทำให้ศัตรูนะครับ ในพื้นที่ได้รับผลควบคุมแบบสุ่ม เช่น อ่า stun นะครับ ใบ้ ชา หลับ นะฮะ อ่ะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับพวก อ่า โปเกมอนประเภทสายสนับสนุนนะครับ สายปั่นป่วน สาย skill เช่น นะครับ อ่า พวกดาร์กไลนะครับ ที่มีพวก skill ซี ซี เป็นโปเกมอนประเภท อ่า โจมตีกึ่ง skill ละกัน ก็สามารถนะครับ ใส่พวก Psychic ได้เช่นกัน ต่อมาเฟียนะครับ เฟียลักษณะคล้ายๆกันนะครับ เฟียเนี่ยนะครับ ก็คือใส่ สอง ชิ้นนะครับ เพิ่ม เอส พี เก้าเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตี หกเปอร์เซ็นต์ สี่ ชิ้นนะครับ เมื่อใช้ skill ไม้ตายนะครับ จะลดเกจความโกรธของศัตรูลงนะครับ ก็ถือว่าเป็น ซี ซี นะ สุดท้ายครับ ก็จะเป็น อ่า Sacrifice นะครับ ตัวนี้ก็ เอส พี เก้าเปอร์เซ็นต์ สอง ชิ้นเนาะ แล้วก็โจมตี หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราใส่ สี่ ชิ้นนะครับ เมื่อนะครับ เสียชีวิตหรือตัวละครเราตายนะครับ จะลด damage โบนัสนะครับ ของศัตรูทั้งหมดลง เก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะทำให้ศัตรูอ่อนแรงลงนั่นเองนะครับก็ถือว่า สาม อันแรกเป็นโจมตี สาม อันถัดมาเป็นแท้ง ส่วน สาม อันถัดไปเป็นพวกสาย skill ทั้งหลาย นะครับอ่ะเราก็เลือกเอานะครับเราก็ดูว่าอ่าโปเกมอนของเราเนี่ย อ่าอันไหนนะครับตัวไหนเนี่ยมันเป็นสายอะไรกันบ้าง อย่างเช่น ยกตัวอย่างนะครับ อย่างมิวทูวายผมนะครับเป็นสายโจมตี ดี พี เอส เพียวๆเลย ผมก็จะเลือกใส่ Lone Wolf สองชิ้น เพื่อเพิ่มค่าโจมตี เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วผมก็จะใส่เป็นอ่า Fire Dance นะฮะ สี่ชิ้นเลย ผมก็ได้พลังโจมตี เก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์พิเศษนะครับ สี่ชิ้นนะครับ ก็คือหากการโจมตีของตนเองถูกบล็อก ใน turn ถัดไปรับ critical damage เบาลง สิบหกเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ ผมก็เลือกที่จะใส่ลักษณะแบบนี้ คราวนี้นะครับในส่วนของชิปเองนะฮะ ก็สามารถที่จะเสริมพลังได้นะครับ อัปเกรดได้ ก็เสริมเวลได้นะครับ ก็คือจะใช้ชิปม่วงเนี่ยเสริมเวลเอา เนี่ยเราก็ดันเสริมเวลซะปาเข้าไปอย่างเงี้ย มันก็จะดันเลเวลได้ เห็นไหมครับ ก็จะเพิ่มค่าพลังนะครับ เป็น stat พื้นฐานนะครับ stat บนแล้วก็มี stat ตรงกลางนะที่เป็นสี่แถว นะครับ ตรงนี้ก็สามารถทำได้เช่นกัน นะครับ ต่อมาก็จะมีส่วนของการหลอมด้วยนะครับ จะปลดตอนเวลแปดสิบห้า ก็สามารถที่จะหลอมเอาพวกค่า stat ต่างๆนะครับ ให้มันมีการเปลี่ยนแปลงไปได้ ส่วนใหญ่นะครับก็หาได้จากการสุ่มชิปนี่แหละ แล้วก็เปิดกล่อง item ต่างๆ เช่น เวลาเรา นะครับใช้เพชรครบใช้อะไรครบอย่างเงี้ยครับ เราก็มาเปิดตรงนี้ได้นะครับเราได้มาฟรีนะ เนี่ยพวกใช้จงใช้จ่ายเงี้ยเราก็มาเปิดได้ปะชิปทั้งนั้น เนี่ยทั้งเนี้ยพวกชิปพวกอะไรเงี้ยก็มี เนี่ยมันจะมีแจกอยู่นะครับ เนี่ยรับของก็ไปหนึ่ง เนี่ยก็จะมีตรงนี้เยอะแยะมากมายนะครับที่เราสามารถที่จะรับได้ไม่ว่าจะเป็น ตัวชิปเองนะฮะหรือแม้กระทั่ง ตัวอัปเกรดเองก็ตามนะฮะ อีกวิธีหนึ่งนะครับก็สามารถไปเล่นได้ในกิจนี้ Hunter ประจนภัยนะครับ อันนี้คือของรางวัลที่เราจะได้รับก็มี อย่างเงี้ยครับเราก็สามารถหาของรางวัลจากตรงนี้ได้นะครับ เวลาเราผ่านศัตรูนะ เล่นไปเรื่อยนะครับ มันก็จะมีพวกอ่า item ชิปเศษชิป drop นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่แบบง่ายๆนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของนี่แหละแพ็คตรงนี้แหละนะครับมันก็จะมีแพ็คให้เราซื้อให้เราแลก อย่างเงี้ยนะเนี่ยชิปเห็นปะเนี่ยแลกไปเลยเห็นปะสองพันเอง อ่ะแลกให้ดูด้วยอ่ะ ของไม่ต้องใช้นะครับ ก็วันหนึ่งแลกได้สามครั้งก็แลกไป ก็แนะนำให้เป็นสีแดงนะ มันจะทำให้ ได้ buff ได้ค่าพลังที่ดีกว่าหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยก็อย่าลืมนะครับมาใส่ชิปใส่อะไรกันนะฮะ เพื่อเพิ่มค่าความสามารถค่าพลังอย่างเงี้ย อย่างเจ้าซารูทผมน่ะมันเป็นคล้ายๆอ่าสายกึ่งนะครับ เป็นสาย support heal ผมก็จะเลือกพวก อ่าชิปที่มันเป็นเพิ่มค่าพลังชีวิตอะไรเงี้ย แล้วก็มีเอฟเฟกต์สะท้อน ซี ซี ต่างๆ ผมก็เลือกใส่เป็นพวก Snake Soul สองชิ้น เพิ่มเลือด สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นทรอทรอยสี่ชิ้น เพิ่มเลือดด้วย เพิ่มสะท้อนด้วยอะไรประมาณนี้ นะครับ หลักๆอ่ะก็ลอง ปรับใช้ดูจริงๆแล้วผมบอกเลยว่ามันได้เยอะมากๆ ถ้าเราใส่ถูกจุดแล้วก็อัปเกรดได้ถูกจุดนะ เสริมพลังได้อะไรได้นะครับ ก็ลองมาทำกันดูได้ตรงนี้ นะครับ ก่อนจะจากกันนะครับ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Plern Zone ด้วยแล้วกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า